ครับ สวัสดี เช้านี้นะครับ หนาว กลางวัน เมื่อเช้านี้ดู 11 องศานะครับ ตาม พยากรณ์ทาง เทคโนโลยี นะครับ 11 องศา ก็ทุ่งนาบ้านเรา บรรยากาศสดชื่นนะครับโอ้ยเนาะ อยากให้มีงี้ทุกทั้งปีอะ แต่ก็คงไม่นานละอีกไม่ถึง เดือนก็จะร้อนละ ธรรมชาติ เมื่อก่อนนี้ ธรรมชาติกว่านี้อีก นู่นครับจะมีนกปากห่างอยู่ เยอะเลยนะหากินหอยเอ๊ะกินหอยกินปู ปูก็ไม่ค่อยมีครับมีแต่หอย มันเดินไปใกล้แล้วมันก็จะบินหนีอะ ไก่ก็ออกหากินแต่เช้าเลย คนก็ต้องออกหากินเหมือนกัน ตามธรรมชาติของชีวิต กับนกปากห่างเต็มเลยครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะบินบินบินเนี่ย ท่านเดินเข้าไปใกล้ใกล้แล้วมันจะบินหนี นะครับ นะละโงกละเงกเลยนะ เพราะว่าตรงนี้มันยังมีน้ำอยู่ ตัวเท่า ไก่หนุ่มวะ นั่นบินแล้ว พอเข้าไปใกล้ก็บิน นู่นไปนู่น มันมีน้ำอยู่แค่ตรงนี้ครับไปละไม่น่าเดินมาเลย หนาวเย็นเย็นมันจะเย็นครับ จะออกเย็น หนาวหิมะหนาวธรรมชาติเนี่ยมันต่างกัน หนาวห้องแอร์ กับหนาวธรรมชาติมันต่างกัน หนาวธรรมชาติเนี่ยก็คือมันเย็นครับมันเย็นมากเลย ถ้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนเย็นเข้ากระดูกอะไรเงี้ย ไปหมดเลย เมื่อกี้เดินไป ก็กำลังหากิน นกปากห่าง จักมาจากไหนก็ไม่รู้ มาจากนู่นนะวะ ภาคกลาง ปทุมธานี อยุธยาเนี่ย เพราะว่าแถวนั้นมันเป็นในน้ำเขาไม่ขาด ที่นี่จักมันหลงมาไงก็ไม่รู้ มาหลายปีละ ประมาณเกือบ 10 ปีละ แล้วก็หายไป หายไปเป็นปีๆ 2 ปี 3 ปีก็มี เนี่ยพอเดินกลับมามันก็เริ่มมาแล้ว ก็เริ่มบินมาลงหากินหอยกินปลา ปลาน้อย ปลาตกค้าง เขาเรียกปลาข่อนนะ ภาษาลาวเขาเรียกปลาข่อน แต่โคราชเขาเรียกปลาตกค้าง <laughs> ก็เรียกต่างกัน ก็ความหมายอันเดียวกันนั่นแหละ โอ้ยเนาะเว้ย อีกไม่ถึงเดือนก็ร้อนปัด อยู่ไม่ถูก เก็บบรรยากาศตอนเช้าๆ สวยๆ บันทึกไว้ในวิดีโอ สมัยก่อนเนี่ย เราไม่มีเนาะ ต้องใช้แผ่นฟิล์มถ่าย เป็นภาพนิ่ง ภาพวิดีโอก็ต้องเป็นวิดีโอ เป็นกล้อง เป็นหนังถ่าย เป็นฟิล์มออกมาล้าง กว่าจะได้ดูเป็นหนังถ่ายออกมา อันนี้ง่ายแท้ ถ่ายส่งได้ปุ๊บเลย โอ้ย อนาคตข้างหน้าอีก 20 ปีเป็นไงเนี่ย มันจะไปถึงไหนอะ อีก 20 ปีเนี่ย เอา พูดง่ายๆ แค่ 20 ปีที่หลังยังไม่มีโทรศัพท์ถ่ายเลย มะขามเทศก็เริ่มออกดอกละ เริ่มจะเป็นฝักละ ทุกวันนี้มันจะเป็นมะขามเทศหวาน เพราะว่าดินมันออกเค็มครับ แต่ก่อนมันเป็นมะขามเทศฝาด ฝาดแล้วมันกินจิ้มน้ำพริกมันอร่อยมากเลย เดี๋ยวนี้มันจะเป็น เนี่ย ดูดอกก็รู้ครับว่ามันจะเป็นมะขามเทศหวาน ดอกมะขามเทศฝาดนะมันจะดอกไม่ใหญ่อย่างนี้หรอก ใบก็จะไม่ใหญ่ มันกลายพันธุ์ไปหมดเลย เพราะว่าดินมันเค็มครับ แถวพื้นที่โคราชเนี่ยมันจะเป็นดินเค็มแล้ว เป็นดินเกลือ น้ำค้างยังติดอยู่เลยนี่ หล่นละ นี่ น้ำค้าง นี่ครับ น้ำค้างยังติดอยู่เลย แต่ไม่แข็งหรอก เพราะว่ามันอยู่แค่ 11 องศา แต่ตอนนี้มันก็ 12 13 แล้ว ถ้านอนนี่เปียกเชอะเลยเดี๋ยวนี้นะ นี่สังเกตดูนี่ครับ เปียกหมดเลยนี่ กลางวันเนี่ยพยากรณ์มันว่าไว้ประมาณ 30 องศา ร้อน ร้อนสุดนะ แต่กลางคืนมันจะอยู่ที่ เมื่อเช้านี่ดู 11 องศา ธรรมชาติ โอ้ย อยากให้มีอย่างงี้นานๆ แท้ ชีวิตไม่ต้องอะไรมากครับ ตื่นขึ้นมาก็มีลมหายใจ มีชีวิตอยู่ กินได้นอนหลับ อย่าไปรังแกใคร อย่าไปทำร้ายใคร มันก็มีความสุขแล้วครับ อยู่ใกล้ถนนหน่อย มันก็มีรถเสียงดังเงี้ย เนี่ย น้ำค้างเริ่มหายแล้ว แดดเริ่มออก เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย หนาวลม หนาวลมที่ลำนารายณ์ หนาวกาย หนาวกายเพราะกลัวรักเก้อ หนาวนัก หนาวนักเพราะกลัวใจเธอ ทอดทิ้งหัวใจให้เก้อ หลงรักเธออยู่เพียงข้างเดียว ลมหนาวโบกมา แก้วตาพี่ขอลาจาก ลาขวัญใจของคนจนยาก จงรับปากกับพี่ได้ไหม